ถ้าเกิดใครอยากได้ SUV ไซส์เล็กในราคาจับต้องง่ายวันนี้เดี๋ยวมอสพาดู วันนี้นะครับก็มาอยู่กับในส่วนของ Honda HRV 1.8 EL ตัวนี้เป็นตัวท็อปปี 15ครับผมเดี๋ยวเขาให้อะไรมาบ้าง เดี๋ยวเรามาดูกันเลย เริ่มกันที่ตัวของกระจังหน้านะ ตัวนี้ part ด้านล่างก็จะเป็นพลาสติกสีดำนะผมขึ้นมาเป็นโครเมียมพร้อมกับสีเทาเข้มมาแบบนี้เลย ตัวนี้ไฟหน้าเป็น Dual Projector พร้อมกับ LED Daytime ได้มาเรียบร้อยแล้วด้านล่างให้ในส่วนของ Fog Lamp มานะครับผมสำหรับตัวนี้นะ ถัดกันมาในส่วนของล้อแม็กนะผมตัวนี้ จะได้เป็นแม็กขอบ17 two-tone เดิมโรงงานมาแบบนี้เลยนะครับ ซึ่งในตัวนี้นะ ทั้ง 4 ล้อได้เป็นดิสเบรกมาหมดแล้วหน้าหลังนะครับผม มือเปิดประตูเป็นโครเมียมนะครับผม Keyless Smart Entry ตัวนี้ให้มาครบครันรวมถึงในส่วนของกระจกมองข้างนะ ตัวนี้นี่เลยได้ไฟเลี้ยวที่กระจกมองข้างมาเรียบร้อยตัวกระจกมองข้างเนี่ยจะได้เป็นตัวสีเดียวกับตัวรถนะครับผม ถัดมาที่ในส่วนของหลังคานะ ตัวนี้ได้ในส่วนของซันรูฟแบบ panoramic มาเป็นที่เรียบร้อย ทั้งเป็นหลังคาแก้วทั้งบานเลยครับผมรวมถึงได้ shark fin นะผมเสาอากาศ shark fin ได้มาเรียบร้อย ถัดกันมาที่ด้านหลังนะครับผมตัวนี้นี่เลยได้ในส่วนของสปอยเลอร์หลังพร้อมกับไฟเบรกดวงที่ 3 เดิมโรงงานมาแบบนี้นะผมนี่ตัวนี้เป็นเครื่อง i-VTEC นะผมเครื่อง1,800นะรวมถึงพื้นที่เก็บของด้านหลังเขานี่คือกว้างขวางเลยทีเดียวนะผมสำหรับตัวนี้นะ เดี๋ยวเราไปดูภายในของเขากันสำหรับ part ภายในของคันนี้นะผมมากว้างขวางกันเลยทีเดียว เริ่มตั้งแต่ในส่วนของประตูนะ ตัวนี้ได้ในเป็นวัสดุหนังสังเคราะห์ครับผมพร้อมกับตัดด้วยโครเมียมแบบนี้เลยนะครับ รวมถึงตัวนี้นะกระจกคู่หน้าครับผมปรับออโต้ได้มาเป็นที่เรียบร้อยเลยทั้ง 2 บานนะครับผมปรับไฟฟ้ามา 4 บานเลยนะ รวมถึงในส่วนของกระจกมองข้างก็ปรับไฟฟ้า ปรับพับไฟฟ้าได้เช่นเดียวกันแบบนี้ ถัดกันมานะผมในส่วนของตัวคอนโซลหน้าดีไซน์มาเรียบหรูเลยนะครับ ให้feeling แบบมีความภูมิฐานนะครับผมรวมถึงในส่วนของวัสดุนะอ่ะตัวนี้เป็นในส่วนของโพลิเมอร์นะครับ ถัดกันมาที่พวงมาลัยตัวนี้หุ้มหนังสังเคราะห์มาเรียบร้อยแล้วได้ในส่วนของพวงมาลัยมัลติฟังก์ชันพร้อมกับ Cruise Control นะครับผมสามารถปรับเรือนไมล์ต่างๆ ได้ในตรงนี้เลยนะครับผมรวมถึงได้ Paddle Shift สับเกียร์กันมันเลยนะครับ ตัวนี้เรือนไมล์ได้มาคล้ายๆแบบ Honda Jazz เลยสำหรับตัวนี้ ในส่วนของโซนกลางตัวนี้นะผมตัวนี้ได้ จอกลางจอทัชสกรีนมาเรียบร้อยสามารถเชื่อมต่อ Bluetooth นะผม CD DVD ได้รวมถึง HDMI ต่อสาย USB ได้นะครับผมพร้อมกับนี่เลย กล้องมองหลัง 3 มุมมาให้เรียบร้อยแล้ว สามารถปรับการใช้งานตามถนัดได้เลยครับผมนี่เลยถัดลงมาเป็น Air Auto แบบ LED ตัวนี้ให้มาเรียบร้อย สามารถปรับออโต้ได้ผมปรับลมได้ 7 ระดับนะครับ สามารถปรับอุณหภูมิได้เช่นเดียวกัน และรวมถึงนะตัวนี้ได้ในส่วนของไล่ฝ้าหน้าหลังมาเป็นที่เรียบร้อย สามารถใช้ได้เลยนะครับผม รวมถึงเกียร์ตัวนี้นะ เป็นระบบ CVT มาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ พร้อมกับ Parking ไฟฟ้า Auto Brake Hold มีมาให้เรียบร้อย และในส่วนของที่พักแขนตัวนี้นะ สามารถเลื่อนปรับได้นะผมรวมถึงสามารถเปิดขึ้นมาเป็นช่องเก็บสัมภาระได้เช่นเดียวกัน และตัวนี้ที่ผมชอบมาก นี่เลย มีในส่วนของช่องวางแก้วน้ำมาให้ 2 ช่อง ซึ่งสามารถปรับความสูงความต่ำได้แบบนี้เลยนะไซส์แก้วน้ำแบบไหนใช้ตามถนัดได้เลยนะครับรวมถึงตัวเบาะได้เป็นหนังแท้มาแบบนี้ทั้งหน้าทั้งหลังเลยครับผมแล้วก็หลังคาตัวนี้ได้เป็นซันรูฟแบบ panoramic ปรับไฟฟ้ามาแบบนี้เลยนะครับผมสามารถเปิดใช้งานได้ปกติเลยนะครับ ตรงนี้สามารถเปิดรับลมหรือว่าเพิ่มทัศนวิสัยได้ดีเลย เดี๋ยวเราไปดูด้านหลังกันครับสำหรับพื้นที่ด้านหลังตรงนี้นะครับผมได้วัสดุมาเหมือนด้านหน้าเลยไม่ว่าจะเป็นในส่วนของประตูนะได้เป็นหนังสังเคราะห์หุ้มมาแบบนี้ครับผมพร้อมกับโพลิเมอร์แล้วก็เดินในส่วนของโครเมียมมาแบบนี้เลยนะครับผมเบาะก็ได้เป็นเบาะหนังมาเช่นเดียวกันมีในส่วนของ ISOFIX มาทั้ง2ตำแหน่ง แล้วก็นี่เลยมีที่พักแขนแบบ 90 องศามาให้แบบนี้ด้วยแล้ว ในส่วนของ legroom ก็เหลือ headroom ก็เหลือแล้วผมแล้วในส่วนของตัวนี้ได้ซันรูฟแบบ panoramic มากว้างถึงด้านหลังทำให้ตัวห้องโดยสารเนี่ยค่อนข้างปลอดโปร่งเลยทีเดียวรวมถึงนะ ตัวหัวหมอนก็ปรับได้ สามารถนั่งได้แบบสบายๆเลยนะครับสำหรับตรงนี้รวมถึงตรงนี้นะมีกระเป๋าจิงโจ้มาให้ทั้ง2ฝั่งเลย สามารถใส่เอกสารอะไรต่างๆได้เลยนะครับรวมถึงตัวนี้เบาะใช้งานได้หลากหลายเลยเดี๋ยวเราไปดูกัน อย่างแรกเลยเบาะตัวนี้นะ สามารถพับแยกอิสระได้ 60-40 ราบมาได้แบบนี้เลยนะครับผมซึ่งเป็นปกติอยู่แล้วที่พับราบมาได้นะครับผมแต่ว่าในตัวนี้นะทำได้คล้ายๆกับ Honda Jazz เลยคือในส่วนของการพับตั้งขึ้นถ้าเกิดต้องการแบบความสูงนะ ในการขนต้นไม้หรืออะไรต่างๆที่ต้องการความสูงตรงนี้ทำได้ดีเลยนะครับผมรวมถึงพื้นที่ตรงนี้เขากว้างมากนะผม legroom เขากว้างมากทำให้ในส่วนของการขนของเนี่ยทำได้สบายๆเลยครับผมรวมถึงตัวนี้นะยังปรับเอนได้อีกนะผมนี่สามารถปรับเอนได้บอกเลยว่านั่งสบายแน่นอนนะผมถัดกันไปนะเดี๋ยวเราไปดูในส่วนของห้องเครื่องของเขากันครับและสำหรับในส่วนของห้องเครื่องตัวนี้นะ ได้เป็นเครื่อง 1,800 i-VTEC นะผมให้แรงม้ามาถึง 141 แรงม้าแล้วบอกเลยว่าประหยัดน้ำมันมาก 14-15 โลลิตรนี่ตัวนี้ทำได้นะ เป็นเครื่องบล็อกเดียวกับในส่วนของ Honda Civic เลยนะผมตรงนี้เครื่องยอดฮิตของ Honda เลย ตัวนี้สภาพห้องเครื่องนี่คือสวยมากไม่มีอะไรของคราบเยิ้มน้ำมันหรือว่ารอยคดต่างๆ ไม่มีเลยไม่ว่าจะเป็นในส่วนของคราบอะไรต่างๆเม็ดอาร์คชัดเจนนะผมมาแบบนี้เลย ถ้าเกิดตรวจเจอชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำกรอไม้ทางร้านเรายินดีรับซื้อคืนเต็มราคานะครับผม ถ้าเกิดใครสนใจในส่วนของ Honda HRV คันนี้นะผมค่าตัวอยู่แค่ 439,000 บาทเท่านั้น ถ้าเกิดสนใจนะ capture หน้าจอทักมา contact ด้านล่างนี้ได้เลยนะผมวันนี้ก็ขอบคุณทุกคนนะครับที่เข้ามาดูการฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันด้วยนะครับถ้าเกิดข้อมูลผิดพลาดประการใดขออภัยด้วยนะครับผมวันนี้ก็ขอบคุณทุกคนนะครับสวัสดีครับ